โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อือ
โอ้โห
ปะทุออกมาเยอะเลย
อื
โอ้โหดูนี่อันนี้หิมะ
อ
โอ
น้ำแข็งนะครั้บ
ดูหิมะ
นี่คือหิมะน้ำแข็ง
คนก้อนเลย
อันนี้คือภูเขาไฟลาวานะครับ
นันมี นัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสกายก็จะมา เล่นการทดลองภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ หิมะน้ำแข็งใช่ไหม พี่เก่งทำก่อนใช่ไหมอ่ะให้พี่เก่งทำก่อน
ไก่เลือก อันนี้
ในกล่องก็จะมีภูเขาไฟใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็เป็น
อันเล็กมาก
โอโอเค
ผง
ขอมีผงนะครับมา
ของนะ
ขั้นตอนแรกเราต้องใส่ผงก่อน ใส่ผงอันนี้ลงไปอ่ะ
เบาๆครับลูกเบาๆค่อย
หนึ่งสองสาม
ค่อยๆตักอืมระวังหก
โอเคค่อยๆ โอเคได้ไหม
ค่อยๆเทค่อยๆเท
เดี๋ยวเพิ่งค่อยๆเทค่อยๆเท โอเคอีกหน่อยนึง
Okay.
อ่ะไม่ต้องเต็มหรอก นี่
ๆไหนเขามีน้ำคนปะ
เสร็จแล้วต่อไปเราต้องใส่น้ำ
อ่ะลองใส่นะอ่ะน้องสกายใส่
ลองใส่น้ำดูจะได้ไหม อุ้ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
พอพอ
อุ้ย
อุ้ยไหนคนป่ะต้องคนป่ะเขาไหมมาไหนลองคนไหม ลองคนได้ไหม
อุ้ยลองคนอุ้ยเป็นฟองตรงนี้ก็เป็นฟอง
คนนี้
อุ้ยเป็นฟองเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะสกายดูดิ
เป็นไอเลย
เออเนี่ยเหมือน
แล้วคนเปลี่ยนสีด้วยจากสีใสเป็นสีขาว
เหมือนหิมะน้ำแข็งเลยอ่ะสกาย
โอ้ยอีมะ
อุ้ย
อุ้ย
ไหนไหนให้
อุ้ย
อีมะ
พี่เก่งลองสัมผัสซิเป็นยังไงให้พี่เก่งบอกเพื่อนๆหน่อยน้องๆหน่อย
อุ้ยเนื้อนุ่ม
เนื้อแม่อมต่อได้ไหนนะ
ๆเนื้อนุ่มมากได้ลองจับเลย
ลองลองจับอ่ะ
อ่ะให้น้องสกายลองจับ
อุ้ย
จะต้องจี
อุ้ยจะจี
จะกระจี
จะกระจีเหรอ
โอ้ยเจอจะเสีย สวยไหม
สวย
สวย
โอ้ยปรบมือ
เอาลอง
ดูซิภูเขาไฟเป็นไงสกาย
ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง
จะไปดู
ให้มันละเอียดสกายจะได้ตักง่ายๆ
ใส่ผงสีส้มลงไปก่อนสกายใส่ไหม
อ่านี่
ไก่ไก่เอง
อ่ะตักหนึ่งช้อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเติมก็ได้เดี๋ยวค่อยๆเท
ตักก่อนนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเท
ไหน
อ่ะแก้ม หกนี้ไม่ต้องตักเดี๋ยวค่อยตักเพราะมันจะได้กลายเป็นแบบนี้ไง
เดี๋ยวเราจะใส่ผงสีขาวลงไปด้วยนะครับ
นี่ นี่อ่ะ
เอออาจจะเละไหมอ่าหนูคนเองก็ได้อ่ะคน
ลองคนก่อน โอเคอ่ะ
โอ้โห
นี่นี่
ให้มันเข้าเข้ากันหน่อย
พี่แก้มลองคนไหม มาเสร็จแล้ว
นี่ให้มันเข้ากันนะครับ
ข้างล่างเนี่ยเราก็ต้องคนให้มันเข้ากันเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันก็จะหกลงมาแล้วมันก็จะเป็นสุกมันจะสวยๆ
เดี๋ยวน้องสกายเทน้ำนะครับ
ค่อยๆเท ค่อยๆค่อยๆเทค่อย
อืม
โอ้โห
อุ้ย
พอแล้วอุ้ย
โอ้โหดูดิเหมือนภูเขาไฟเลยจริงๆ
อุ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อุ้ย
อาจจะนอนก้นอยู่โอ้ย
พอ โอ้
พออุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยโอ้ย โอ้ยภูเขาไฟระเบิดแล้วอันเนี้ย
มาเยอะเลย
ไฟ
ระเบิด
ภูเขาไฟระเบิดเลย
ระเบิด
ฮะ
โอ้โหปะทุไม่หยุดเลยแสดงว่ามันได้นานนี่มันปะทุได้นานนี่โอ้โห
ยังมีอยู่
โอ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย้
อุ
ไม่หยุดปะทุเลย
ย
ไม่หยุดปะทุเลย
เป็นการปะทุที่ยาวนานมากคนก่อน
นี่ น่าจะหมดไหม
น่าจะหมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล
พอดีมีสัม้ผัสข้างล่างหมดแล้ว
ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราลองทีเดียวสองอันไหมจะดูว่า
ได้
ภูเขาไฟกับ หิมะน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูซิว่าใครจะระเบิดสูงกว่ากัน
นี่จะช่วยคนเพื่อไม่ให้มันน้ำก้น
หนูแม่ดู
ใครจะรับ
หนูแม่ดู
ใครจะรับ
เลยของใคร
ใครจะปะทุได้นานกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูอ่ะไหนดูดูพี่แก้มนี่
แล้วก็จะใส่ผงสีขาวลงไปนะ
นี่พี่แก้มกำลังทำ ลาวานะครับ
ลาวา
คน
นี่พี่เก่งก็จะทำ
เราไม่ต้องใช้เยอะ
หิมะน้ำแข็งนะครับใครจะฟูมากกว่ากันใครจะระเบิดได้นานกว่ากันใครจะใหญ่ได้
เพราะ มาใส่คน กว่ากัน
นานกว่ากัน
กลาง
อ่านี่
เดี๋ยวใส่น้ำในบีเกอร์ก่อน
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวให้น้องๆมาช่วยลุ้นกันนะ
มาอุ้ยใส่พี่ขอพี่ขอพี่ก็หน่อย
ไม่ได้
อ้าว
หนึ่งสองสามโอเท
เอาเทเลย โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อือ
โอ้โห
เจ
ปะทุออกมาเยอะ
โอ้โห
อุ้
เลย
โอ้โหดูนี่อันนี้หิมะ
ย
โอ
น้ำแข็งนะครั้บ
ดูหิมะ
นี่คือหิมะน้ำแข็งอันนี้คือ
คนก้อนเลย
ยังมี
ภูเขาไฟลาวานะครับหิมะเลย
ยัง
เป็นหิมะ
เนี่ย
อีหวะ
ให้น้องๆลองดูเนี่ยเหมือนหิมะไหม
ทำไมเราสัมผัสไหมเป็นไง
เหมือนเกล็ดน้ำแข็งเลยนะนี่ก็คือ
หอม
ภูเขาไฟลาวา นี่
เราเทนี้ก็ได้มา
ตอนนี้ก็ เอาผงมาผสมกันแล้วนะครับเอา
อย่าเพิ่งทั้งสองอันมาผสมกัน
หนึ่ง
ทั้งลาวาทั้งหิมะน้ำแข็งมาเลยอ่ะลองดูซิว่าจะเป็นยังไง
ไม่ไม่ โอเค
โอ้โ
อุ
อุ้ย
้ย
ห
อุ้ย
อันนี้คือผสมกันนะครับเอาผงหิมะน้ำแข็งแล้วก็
สองอันผสม
ลอง
เอาผง
กัน
คน
ลาวา มาใส่จะลองดูว่า
อ่ะเธอคนว่ามันจะเป็นไง
จะเป็นยังไง
โอ
น้องสกาย้คน
ยโอ้ยใส่บะหมี่
อุ้ยก็เป็นผงนะเนี่ยข้างในอ่ะเป็นก้อนน้ำแข็งเลย
ยังมีอีกโอ่ง
อ๋อ
นั่นใส่น้ำอีก
มาพี่ต้องชนะ
ใส่น้ำ
อุ้ย
โอ้ย
มามา
ไหนสกาย
สวยนะเนี่ยเป็นมีฟองด้วยอ่ะจริงหิมะเฮลบูบอยที่จริงแล้วอ่ะ
เนี่ยโอ้โห โอ้โหน้องสกาย
ที่นี่คือเฮลหิมะเฮลบูบอย
หูนี่สุดยอดเลยนะเพราะว่าเราใช้ สองอันใช่ไหม
ใช่
ทั้งหิมะน้ำแข็งแล้วก็ภูเขาไฟ วันนี้นะครับเด็กๆก็สนุกกันมากเลยเอ่อน้องสกายก็สนุกพี่เก่งพี่แก้มก็สนุก อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะ เจอกันใหม่นะครับไว้ โอกาสหน้าเดี๋ยวลองมาดูกันว่าครั้งต่อไปจะมีอะไร มาโชว์
หนูไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
เป็นกำลังใจให้น้องสกายด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย